สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับปฐมวัยคุณครูเก่งโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสงสำหรับวันนี้ก็คือวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณครูเก่งได้มอบหมายงานให้เด็กๆได้ไปเรียน on hand อยู่ที่บ้านเป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมในครอบครัวนะคะ สานสัมพันธ์ในครอบครัวโดยการช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยเขาได้ทำตามที่คุณครูบอกหรือเปล่านะคะ ก็ถือว่าเป็นการส่งการบ้านไปด้วยนะคะค่ะสิบวันที่ สิบสี่ มิถุนาถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันคลาดเคลื่อน หรือมีการติดเชื้อโควิดมากขึ้นนะคะ เราคงได้พบกันนะคะเด็กๆ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เรียน on hand ให้สนุก อย่าลืมช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนคงมีความสุข แล้วก็เมื่อได้เปิดเทอมมาเด็กๆทุกคนก็จะสนุกกับการเรียนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราไปติดตามชมเด็กๆกันเลยค่ะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกัน
อ่ะ
อาการ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อการชัยแหลมนะ
อ่ะ เด็กชายกัญชัยเหล่ามนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยู่โรงเรียนไหนคะ
ยัง
โรงเรียนวัดท้ายหาด
ใช่ครับ
อ่ะพูดด้วยดิ วัดท้ายหาด
พอใจหาย
พลอยเจียเสง
พอเจียสิง
อยู่อนุบาลครับ
อยู่อนุบาลครับ
อยู่กับคุณครูเก่งครับ
กับ เก่งครับ
อ่ะสวัสดีคุณครู สวัสดีเอ้ยไม่ใช่ มันมันทำสวยๆอ่ะ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิตา
อายุ
อายุเจ็ดขวบอยู่โรงเรียน วัดชายหาด
อนุบาล
อยู่อนุบาลสอง
ห้อง
ห้อง เก่ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะลูก
เด็กหญิง
พบพร ภูมิมาเลศ
เล
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ น้องอะไรคะลูก
น้องต้นน้ำ
อ่า
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ไปไหนอ่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
เป็นมันจน มันอยากไหม
เหรอ ทำหน้าย่นด้วยโอ้ทำหน้าย่น ทำหน้า